โอเคนะครับ วันนี้ก็เอ่อมาอยู่ที่เอ่อกุมะแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เวลาห้าโมงนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็ได้ได้พักผ่อนนิดนึงนะครับ จากการเอ่อที่แบบเอ่อ อ่ามาจากบริษัทนะครับ แล้วก็เดี๋ยว <coughs> ตอนหกโมงนะครับ ออกไปกินข้าว พอกินข้าวเสร็จแล้วก็ มาที่โรงแรมอีกทีหนึ่งนะครับ ได้ซื้อข้าวก่อนแล้วก็มากินข้าว กินข้าวเสร็จแล้วก็หนึ่งทุ่มนะครับ ออกไป เอ่อ ออกไปทำงานนะครับ เริ่มต้นทำงานหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ถึงถึง บริษัทลูกค้าน่าจะประมาณสักสองทุ่มนะครับ แล้วก็เริ่มงานสองทุ่ม ก็น่าจะเสร็จราวๆประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่เกินตีสอง น่าจะช่วงช่วงนี้นะครับ ก็ อันนี้อาจจะใช้เสียงไม่ได้มาก ก็ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผนังมันบางนะครับ อันนี้อยู่ที่โรงแรมนะครับ เดี๋ยวไงก็กลับมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ขอขออย่างหนึ่งเกือบปิดแล้วเกือบปิดแล้ว รีวิวก่อนนะครับ นี่ห้องน้ำ เปิดไปปั๊บปึ๊บ ฝักบัวอยู่ไหนนะครับ อ่าอันนี้ ระบบทหารครับ ห้องน้ำรวมนะครับ ก็ ตอนแรกก็งงว่าเออทำไมตรงนี้ราคาถูกจังนะครับอ๋อห้องน้ำรวมนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไงถ่ายมาให้ดูอีกทีไป โอเคครับ รวดเร็วฉับไวยิ่งกว่าที่คิดนะครับ ก็ โอเค เรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับทำงานเสร็จประมาณเกือบเกือบตีสองนะครับ ก็กลับมาถึงโรงแรมก็ตีสองพอดี นะครับ ก็วันนี้ก็ไปโรงงานลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าเหมือนกับแบบว่ามี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องปรับปรุงโรงงานอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในส่วนของเอ่อเครื่องจักรของผมเนี่ยก็คือก็แค่ไปย้ายอะไรเงี้ยครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางเพื่อที่แบบเหมือนกับว่าอ่าเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรส่วนไหนอะไรเงี้ยครับ มันเอ่อขยับขยายอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นทีมงานผมที่เข้าไปนะครับ ช่วย ขยับขยายนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ใช้คนน้อยนะครับ แล้วก็งานเสร็จเร็วนะครับ โชคดีที่ไม่มีอะไรแบบ เออเซอร์ไพรส์นะครับ ก็ดีที่ว่าเออมันโอเคนิดนึง ก็เออก็จริงๆนะผมมาเข้าไปในส่วนแรกก็คือไปขยับเครื่องให้เขาก่อน <coughs> แล้วก็จะมีอีกทีมงานหนึ่งอะครับ ที่เขามาซ่อมบำรุงเหมือนกับแบบว่า มาดูตรวจสอบโรงงานให้อะไรเงี้ยครับ มาขยับขยายอะไรเงี้ยครับ ที่โรงงานของเขาให้ก็ ทำไปเรียบร้อยปุ๊บอ่ะผมก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือกลับมาโรงแรมเนี่ยเออที่เนี่ยครับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เอ่อ กลับไปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เริ่มงานอ่ะประมาณสองทุ่มนะครับ ก็ไปขยับขยายเสร็จประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็กลับมาที่โรงแรมนะครับ แล้วก็ถึงประมาณสักห้าทุ่มอะไรเงี้ยครับ เอ้ยประมาณสักสี่ทุ่มมั้ง ไม่แน่ใจเออห้าทุ่มห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ก็ได้เริ่มงานจริงๆก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับ ตอนนี้หิวแล้ว ขอสักคำนะ คุกกี้ครับไป อืม อ่าพอเข้าไปรอบที่สองครับไปขยับเครื่องแป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเดินเครื่องได้ปกติครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ โอเคทางลูกค้าก็ ถึงโรงงานอาจจะมีเรื่องซอกแซกค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขามีเกี่ยวกับเรื่องของอนามัยอะไรเงี้ยครับความสะอาดมันต้องเป๊ะอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะมีนู่นนี่นั่นนิดนึงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยส่วนรวมแล้วงานของผมที่ไปทำก็คือแบบเสร็จได้อย่างราบรื่นนะครับพรุ่งนี้ก็ กลับไปชิมิสึนะครับชิซุโอกะนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็ออกแปดโมงนะครับก็โอเควันนี้โอเคแหละที่แบบเอองานไม่ได้มีอะไรที่แบบยากเกินที่แบบทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรเงี้ยครับก็โอเค โชคดีของผมไปนะครับก็เดี๋ยวไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอตัว กินคุกกี้เสร็จแล้วกินนมแล้วก็เดี๋ยวนอนแล้วนะครับก็โอเค ยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้ ไปไปเว้ย